เจ้าอาวาส เป็นเจ้าคณะตำบลหัว นี่จะเป็นวิหารไทลื้อโบราณครับ วิหาร 514 ประมาณ 11
เชิญครับเชิญ ตลอดไปทั่วกาลนาน ขออยู่ดีมีสุข เจ้าไทลื้อ วัดไทลื้อ
มีเพลงนะครับอะไรครับประเทศทำเสร็จแต่ละบ้านแต่ละดอกไม้
เชิญครับเชิญครับสส
โยหนตุ ครับ
ขอให้เจ้าหลวงจ้างเผือกพญาลิงเจ้าจ้างเผือกงาเขียวจงปกปักรักษาท่านนายกยิ่งลักษณ์คือปลอดภัยคือแคล้วคลาดจาก
ครับ ขอบุญบารมีของเจ้าหลวงทุกตนทุกองค์ตีเจ้าหลวงเทพญาลินเจ้าจ้างเผือกงา
อันตรายทั้งมวล ครับ